จะเข้มแข็งเพื่อลูก หยาดทิพย์ราชปาล ติดโควิด สิบเก้า ขณะตั้งครรภ์ สิบหก สัปดาห์ มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอด สั่นวงการบันเทิง กำลังใจแห่ส่งไปให้ว่าที่คุณแม่สุดแซ่บ หยาดทิพย์ราชปาล หลังเจ้าตัวโพสต์แจ้งติดโควิด สิบเก้า ขณะที่ตั้งครรภ์ สิบหก สัปดาห์ เผยความกังวลใจเพราะตนเองมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดอยู่แล้ว ด้านว่าที่เจ้าบ่าวก็ติดโควิดเช่นกันโดยหยาดทิพย์ราชปาลเผยว่างานแต่งของหยาดและพี่เมฆที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ เมษายนต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะทางเราได้แจ้งยกเลิกกับโรงแรมตั้งแต่วันที่ แปด และ เก้า ที่ผ่านมา เพราะเป็นห่วงสถานการณ์ความปลอดภัยของทุกๆคนจากโควิด ผลตรวจครั้งแรกของเราทั้งคู่เป็นลบ แต่หลังจากนั้นผลตรวจของเราทั้งคู่รอบสองออกมาเป็นบวกค่ะวันที่ สิบ ตอนเย็นทางโรงพยาบาลแจ้งว่าพี่เมฆมีผลเป็นบวก คือติดโควิด จากการตรวจครั้งที่สองคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อมาวันที่ประมาณ สอง เมษายน พี่เมฆทราบว่าพบเจอผู้ติดเชื้อวันที่ ห้า เมษายน ไปตรวจที่โรงพยาบาลทันที ผลออกวันที่ หก ว่าไม่เป็น วันที่ เจ็ด เดินทางไปตรวจอีกรอบรอบสอง ผลออกมาวันที่ สิบ ช่วงเย็นว่าเป็นโควิดหยาดคิดว่าน่าจะได้รับเชื้อผ่านทางพี่เมฆเพราะไม่มีอาการใดๆ จนถึงวันที่ สิบ ตอนเย็น และช่วงวันที่ สามถึงสิบ ที่ผ่านมาไม่ได้ออกไปไหน นอกจากไปตรวจโควิด แต่ได้พบเจอพี่เมฆที่คอนโด โดยหยาดทิพย์ได้บอกอีกว่าต้องขอโทษกับทุกๆฝ่าย ทุกๆงาน ผู้ใหญ่ทีมงาน นักแสดง และงานที่รับผิดชอบไว้ จากเหตุการณ์ผลกระทบในครั้งนี้ ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะงานแต่งของเราต้องเลื่อนไปก่อน ตอนนี้หยาดมีน้องตั้งครรภ์ สิบหก สัปดาห์พอดี และมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดอยู่แล้ว และค่อนข้างกังวลใจ อาการตอนนี้มีไข้ ปวดหัว ไอ และเจ็บคอค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ อยากจะเข้มแข็งเต็มที่ และขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ